คำชะโนดอีสานใต้หนึ่งในแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ควรมาขอพร เป็นตาออนซอนดินแดนนาคาธิบดี ถ้าสังเกตดีๆสิมีหางนกอยู่ในปากพญานาคกับสวัสดี เอฟ ซี ไทยศรีสะเกษกันเอง เขตอำเภอภูสิงห์เมื่อนี้ไอ้หยองขับรถหมิ่งมาตำบลโคกตาลกับตำนานวัดที่สร้างมาไม่นานเพราะขี้ค้านไปหาประวัติ นั่นก็คือวัดลุมพุกอุดมพนาราม วิจิตรศิลป์งดงามพร้อมเทวาลัยนั่งซันเข่าอยู่เทิงประตูโขงทางเข้าวัดมาไม่ยากหรอกแต่ไอ้หยองขับรถหลงทางมาเกือบเป็นชั่วโมงกาสิริมันพาขับลงทงก็เลยได้ไปถามทางกับคนเลี้ยงงัวเขาวัดมากกับตื่นรถตัวกับเก้าอี้ทรงขี้กังคากถึกรถเหยียบเทวาลัยเรียงรายเพียบทั้งปู่ฤาษีและพระพิฆเนศศาลาโดมด้านค้างพระแม่นางกวักทรัพย์พันปีโปรดจงสังเกต พระศิวลีสุดวิเศษยืนเหยียบหลังสิงห์ดากแอกอยู่สองตัวบ่ได้เว่ามั่วไอ้หยองจะพาทัวร์ทำไมเขาเรียกคำชะโนดอีสานใต้แต่ก่อนนั่นทางวัดเพิ่นได้ทำแค่น้ำตกข้างศาลาการประเรียนหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นนิมิตเห็นพญานาคแต่เงินสีสร้างกับบ่มีจักเหรียญหลวงพ่อเลยอธิษฐานเกรียนๆถ้ามีคนบริจาคเงินมาสร้างศาลาการประเรียนก็จะสร้างรูปปั้นให้อยู่เด้อโอ้ยหายใจบ่ทันมหัศจรรย์ในคืนวันอันเลี้ยวลี่อยู่ๆก็มีเจ้าภาพทางกรุงเทพมารับเหมาเมื่อเดียวเท่าละจ่ายให้เมิดสุยางเจ้าขึ้นเบิ่งเอาห่วยกะสิได้ปั้นอีหลีตัวนี่เฮากับเพิ่นมาเข้าฝันนิมิตหลวงพ่อเข้ามาในศาลากับพบพ่อพระปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดิจนนายหยองอยากจะเข้าไปสัมผัสและทัชใกล้ๆซึ่งหลวงพ่อเพิ่นบอกไว้ว่าประดับประดาด้วยพลอยจริงทุกเม็ดเฮ็ดด้วยทุนสร้างมหาศาลสร้างด้วยเวลายาวนานเพราะเราคัดแล้วคัดอีกงั้นไอ้หยองขอปลีกตัวออกมาจากศาลาเดี๋ยวเพิ่นจะหาว่าไอ้หยองไปไงเอาพลอยงามบทหยดย้อยกับสวนพญานาคค้างพระวิหารซึ่งไอ้หยองบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้นานเพราะมันจะเปียกบรรยากาศจะเป็นเมียกๆพร้อมละอองน้ำสปริงเกอร์ที่พวกเธอจะสัมผัสได้ถึง feel แดนนาคีแต่ไอ้หยองขอการันตีถึงความอลังการพญานาคพันกันเต็มกลางลานจากทั้งใดหางทั้งใดหัวนั่นว่าแล้วตัวทุกวัดมันต้องมีพระประจำวันเกิดแต่วัดนี้เป็นเลิศเพราะท่านทำมาจากไม้มงคลส่วนที่ตั้งอยู่เทิงโพนนั้นคือเสาไม้ตะเคียนทางเข้าสวนเป็นวงเวียนไอ้หยองการันตีรับรองว่าเจ้าต้องหลงวัดเพิ่นทำดีทางเข้าเป็นซุ้มพญานาคเป็นโค้งๆไอ้หยองเดินอยู่ข้างในเป็นชั่วโมงไม่ได้ว่าหลงแต่หาทางออกบ่เจอสวัสดีครับ